Bass in your face.
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณ KruBaifern กันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะครูเฟิร์นก็จะพาเด็กๆนะคะมาทำแบบฝึกส่งเสริมการเขียนใบงานที่ 57 นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูใบงานของเราวันนี้กันเลยค่ะ อันนี้นะคะเด็กๆค่ะก็เป็นใบงานแบบฝึกส่งเสริมการเขียนของเราในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 57 นะคะ จะมีเลข 5 และเลข 7 นะคะ คำสั่งวันนี้นะคะ KruBaifern ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่วันที่ก่อนเนาะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2564 นะคะ แล้วก็เขียนชื่อตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยนะคะ ตอนนี้ครูเฟิร์นก็เขียนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมไปเขียนชื่อกันด้วยนะคะคำสั่งใบงานวันนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้เด็กๆเลือกคำที่กำหนดให้เขียนเติมลงในช่องว่าง แล้วหัดอ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่เขามีมาให้นะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ ข้าวโพด คำที่สองแครอท คำที่สามผักกาดขาว คำที่สี่มะเขือ คำที่ห้าหัวปลี คำที่หกมะเขือยาว คำที่เจ็ดหน่อไม้ และคำที่8ฟักทอง ก็เลยให้เด็กๆนะคะ เลือกคำ พวกนี้นะคะที่อยู่ด้านบน มาเติมลงในบรรทัดนะคะที่อยู่ข้างล่างก็คือบรรทัดนี้นะคะ บรรทัดนี้ให้ตรงกับข้อ1ข้อ1นะคะเขาบอกว่าฉันทาน โดยครูเฟิร์นจะเลือกข้าวโพดนะคะ เด็กๆก็นำคำว่าข้าวโพดนะคะ ลงมาเขียน ลงในบรรทัดนี้นะคะ ที่ตรงกับข้อ1นะคะ คำที่2ข้อ2ฉันทานครูเฟิร์นเลือกคำว่าแครอท ก็นำคำว่าแครอทนะคะ ลงมาเขียนในช่องบรรทัดนี้ให้ตรงกับข้อ2นะคะ แครอท คำที่ 3 ฉันทาน ทานอะไรดีนะ งั้น KruBaifern ขอเลือกเป็นผักกาดขาวแล้วกันนะคะ ก็นำคำว่าผักกาดขาวมาเขียนลงใน ช่องบรรทัดที่ตรงกับข้อ 3 เลยนะคะ เดี๋ยวอีก เหลืออีก 4 ข้อนะคะ ก็ให้เด็กๆเลือกคำที่อยู่ในข้างบนนะคะ ที่เหลือลงมาเติมให้ครบนะคะ ทั้งข้อ 4 และข้อ 5 เลย หลังจากนั้นก็อย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ เติมคำลงในช่องว่างนะคะ ทั้ง 2 ข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมระบายสีรูปผักที่อยู่ด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายคลิปตอนที่เด็กๆนะคะกำลังฝึกอ่านนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูในไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ หรือจะถ่ายเป็นรูปภาพมาก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเซ็นชื่อรับทราบด้านบนด้วยนะคะ ว่าเด็กๆได้ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของคุณ KruBaifern แล้วนะคะ KruBaifern นะคะ ก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในกิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย